ก็จะเป็นบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านค่ะ อยู่กลางทุ่งกลางท่าค่ะ อยู่สวน อันนี้ก็เป็นกุฏิแม่ชีเนปาลนะคะ ก็จะมีการปฏิบัติธรรม แต่ตอนนี้ยังเปิดไม่ 100% ค่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นทุ่งนาค่ะ ตื่นขึ้นมาเขาก็ไถนาฉีดยาฆ่านา รอบตัวก็เป็นบ่อปลาค่ะ แล้วก็ข้างตัวก็จะเป็นน้องสตางค์ น้องตังผู้น่ารักและโดดเดี่ยวอ่ะตัง ตังจ๋า ต้องเอาปลาล่อ <laughs> ตังจ๋า เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า โอเค เอา เอาครับ ตังบอกเอาครับ เอาครับ เอาครับ ไม่ได้หิวค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ไม่ได้หิวนะคะ คืออิ่มค่ะ ไปกินกับแคมป์คนงานก่อสร้างมา เช้าเช้า เช้าเช้าก็นางก็จะไปเลาะค่ะ ส่วนตัวเจ้าของบ้าน ผู้รับเหมาบ้านน้ำดื่มที่นี่ เช้าถึงบ่ายถึงเย็นไม่ออกจากบ้านค่ะ กลัวลมแรงหน้าดำค่ะ แดดร้อนค่ะ กลัวดำจ้า ไม่คุ้มค่าครีมกันแดดนะ ตังนะ ไม่เหมือนตังอ่ะ ตังสวย พอเย็นมาแล้วก็จะมาถางหญ้ารดต้นไม้กัน แล้วก็มานั่งดูเสียงนกเสียงกา ดูกุดจีนะคะ ดูกุดจี ดูเขาไถนา ดูต้นมะม่วง ปลูกพริก ชีวิตประจำวันของคนว่างงานค่ะ ใครสงสารเมตตาก็สั่งเครื่องกรองน้ำหน่อยนะจ๊ะ เครื่องกรองน้ำของบ้านน้ำดื่มมิดีคนดีมากเลยจ้า